พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ก็ขออนุญาตแถลงผลการปฏิบัตินะครับ กรณี มีเหตุนะฮะ ทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์ แล้วก็ ลักทรัพย์นะฮะเหตุเกิดเนี่ยในช่วงระหว่างวันที่ 19 มีนานะจนถึง 27 เมษายนนะฮะ เท่าที่ตรวจสอบพบนะฮะมีเหตุเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย 19 คดีนะฮะ แล้วก็ใน 4 สน.นะพื้นที่ 4 สน.นะครับ ก็เหตุเนี่ยเกิดระหว่างเวลา 16.00 น.เศษไปถึงตี 1ของแต่ละวันนะครับ สำหรับลักษณะการเกิดเหตุก็มีคนร้ายไม่ทราบเป็นใครนะฮะ ใช้หนังสติ๊กนะฮะก้อนหินเนี่ยยิงใส่นะฮะก็เป้าหมายที่เขากระทำเนี่ยก็มีตั้งแต่ร้านขายอาหารนะครับ รถขนส่งมวลชนนะครับ รถยนต์รถจักรยานยนต์นะฮะก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 4 รายนะฮะในจำนวนนี้มี 1 รายเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ ส่วนเนี่ยก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานมาโดยตลอดนะจนกระทั่งทราบว่า คนร้ายในคดีนี้ก็คือชื่อนายไพวันแอ้ชัยภูมินะฮะ มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ สำหรับเนี่ย ตัวนายไพวันเนี่ยก็เคยมีประวัตินะฮะต้องโทษในคดีลักทรัพย์นะฮะในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิแล้วพ้นโทษมาเมื่อประมาณปี 56 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยได้มาประกอบอาชีพในกรุงเทพมหานครนะฮะก่อนหน้านี้เป็นพนักงานขับรถขนส่งสาธารณะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยได้ลาออกมาแล้วก็มาทำประกอบอาชีพเนี่ยขับรถยนต์แท็กซี่รับจ้างนะครับ สำหรับเหตุนี้เนี่ยก็ จากการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยก็มีทั้งพยานบุคคลนะฮะพยานเอกสาร และวัตถุพยานของกลางที่ใช้ในการกระทำความผิดนะครับ ก็ยืนยันว่านายไพวันแอ้ชัยภูมิเนี่ยเป็นคนร้ายนะฮะ จากการรวบรวมพยานหลักฐานเมื่อทราบเบื้องต้นเนี่ย ก็ได้มีการเชิญตัวนายไพวันเนี่ยมาสอบปากคำนะครับ ก็ในวันนี้นายไพวันก็ยินดีเนี่ย ก็จะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราได้นำตัวเนี่ย ส่งศาลไปนะครับ ก็ไม่ทราบทางมีอะไรสอบถามนะครับ ก็ให้การรับสารภาพนะฮะเขาก็บอกว่าเป็นลักษณะของการระบายทำแล้วก็มีความสุขนะฮะ ทำแล้วก็ อาจจะเป็นการระบายอารมณ์อะไรอย่างนั้นนะครับ
เขามีอาการทางจิตอะไรอย่างนี้
อ๋ออันนั้นยังต้องรอผู้เชี่ยวชาญนะครับ ความผิดเนี่ยในทุกคดีก็เหมือนกัน นะฮะก็ตรวจสอบแล้วก็พบว่ายืนยันว่า ตรงตามนั้นครับ
ครับระหว่างการแกะรอยหลังจากที่รับแจ้งมาเนี่ยจำนวนมากขนาดนี้แกะรอยได้ตัว อะไรที่ทำให้ตำรวจสามารถแกะรอยได้ จะจับนำตัวนายไพวันเนี่ยมาสอบสวน
ก็อย่างที่นำเรียนนะฮะก็มีหลายอย่างก็อย่าง ลักษณะ พยานบุคคลนะฮะก็มีพยานบุคคลเนี่ยในที่เกิดเหตุส่วนหนึ่งนะที่ให้การเป็นประโยชน์ อันที่สองเนี่ยพยานเอกสารก็รายละเอียดนะเกี่ยวกับเรื่องการเช่ารถแท็กซี่นะฮะ แล้วก็เพราะว่าคนร้ายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะรถที่ใช้ในการกระทำผิดเนี่ยเป็นรถแท็กซี่เนี่ยจำนวน3คัน นะครับ ที่เราพบในที่เกิดเหตุทุกคดีเนี่ยก็ปรากฏว่าหินเนี่ยที่ใช้ในการกระทำความผิดเนี่ยเป็นหินลักษณะเดียวกัน นะฮะหลังจากเราได้ตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยเราก็มีการตรวจสอบนะก็พบว่าไอหินที่ใช้ในการกระทำความผิดเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับที่พักเขา อู่แท็กซี่ที่เขาเช่านะฮะแล้ว
ในส่วนของการดำเนินคดีอะครับจะมีการแยกดำเนินคดีเป็นแบบต่างกรรมต่างวาระอย่างนั้นเลยไหมฮะ
ก็เนื่องจากเหตุเนี่ยเกิดขึ้นหลายคดีนะฮะในหลายท้องที่กันนะฮะก็คงจะรวมเป็นคดีเดียวครับ
กล้องวงจรปิด ของตำรวจนครบาลมีส่วนร่วมในการคลี่คลาย
ก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผบ.ตร.นะฮะเพราะว่าก็มีกล้อง CCTV ที่ได้รับการติดตั้งมาใหม่นะฮะก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะฮะก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการรวบรวมพยานหลักฐานพิสูจน์ทราบตัวคนร้ายนะครับ
ท่านค่ะแพนขออนุญาตถามเรื่องพฤติการนิดนึงเวลาเขาก่อเหตุเสร็จอย่างเงี้ยค่ะเขาไปเลยหรือว่าเขาไปแอบซุ่มรอดูคนเจ็บอะไรจากเลย
ตอนนี้
ไม่ฮะเขา ลักษณะของเขาทำเนี่ยทำแล้วก็เขาก็หลบหนีออกจากนอกพื้นที่เกิดเหตุเลยครับ
ไม่ได้รอดูผลเลย
ไม่ครับ
เขาก็ไม่ได้รู้ว่าโดนใครเจ็บอะไรยังไงบ้าง
ครับใช่ถูกต้องครับ
แล้วที่ผ่านมาเขาค่ะ
มีข่าวออกมานะเขาก็หยุด นะครับ
เขาหยุดเพราะว่าเขารู้สึกผิดหรือว่ากลัวจับตัวได้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาทราบข่าวจากสื่อมวลชนแล้วเขาก็ตกใจกลัวนะฮะว่ามีคน ทราบเรื่องและกลัวว่าจะรู้ว่าเขาเป็นคนกระทำความผิดเขาก็เลยหยุดก่อเหตุ
ตอนนี้เราแจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างครับ
ก็อย่างที่นำเรียนนะฮะมีทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารแล้วก็วัตถุพยานที่ใช้ในการกระทำความผิดอันนี้ก็อยู่ในสำนวนการสอบสวนนะก็ขออนุญาตนิดนึงครับ
เป็นข้อหาอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็เบื้องต้นนะก็ลักทรัพย์นะฮะแล้วก็ทำร้ายร่างกายนะฮะทำให้เสียทรัพย์ครับ ก็ทำร้ายร่างกายก็มีบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ท่านได้ผู้สืบสวนได้สอบถามเขาไหมครับว่า คิดไหมว่าหลัง รวบรวมพฤติการกันที่ว่าตำรวจสามารถแกะรอยรวบตัวได้
อ๋อเขา ก็ไม่คิดนะฮะเพราะว่าก็ไม่คิดว่า จะทราบว่าทางเจ้าที่ตำรวจจะสามารถรวบรวมพยานหลักฐานแล้วทราบว่าเขาเป็นใครนะฮะ เพราะว่าอย่างที่นำเรียนว่าเหตุเขาเกิดเนี่ยเขาก็เกิดส่วนใหญ่เกิดในเวลากลางคืนนะฮะ แล้วเขาก็เกิดเหตุก่อเหตุตั้งแต่วันที่19มีนานะฮะจนวันสุดท้ายที่เขาก่อเหตุก็คือ27เมษายน นะฮะ
ท่านค่ะแล้วตัวเขาเองพอเขาเห็นข่าวแล้วเขาเห็นว่ามีบางคนถึงขั้นแบบบาดเจ็บด้วยเขารู้สึกผิดหรือเขาดูละอายใจกับสิ่งที่เขาทำบ้างไหมคะ
อ๋ออันนั้น ไม่ทราบนะครับ
ยังไม่ได้คุย
ครับ
เบื้องต้นตอนนี้เราคาดว่า
นะฮะประชาชนนะฮะถ้าเกิด เกิดเหตุในลักษณะนี้นะฮะก็ขอให้แจ้งพื้นที่ที่เกิดเหตุนะฮะทางพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยก็จะแจ้งให้รวบรวมมาดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวข้องเป็นคดีเดียวกันครับ
ขออนุญาตถามเรื่อง
ก่อนเนี่ยก็พบว่ามีการก่อเหตุในพื้นที่ของสน.สุทธิสารกับสน.บางนานะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ รวบรวมพยานเสนอออกขอออกหมายจับนะครับ ก็คงจะออกหมายจับได้ในเร็วๆนี้ครับ ครับ
ก็พยายามก็ จริงๆก็ต้องขอบคุณเรานะฮะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยในการที่จับได้เนี่ยก็ได้รับความร่วมมือนะจากไม่ว่าผู้ที่ได้รับ ผลกระทบได้รับบาดเจ็บเองนะฮะพยานที่เกิดเหตุนะก็แสดงว่าคนไทย
เดี๋ยวให้ ตามที่สมัครใจอะนะ ว่าเรายิงอย่างนี้นะ ตามสมัครใจเนี่ยให้เรา ยิงให้ดูตอนรถมันเคลื่อนเดี๋ยวรถให้นะ เราจะยิงไปกับรถเลย หน้ารถ ลูกหนึ่งแล้วก็สีดำลูกหนึ่งสองนัดนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตรวจเข็นไปข้างหลังก่อนเข็นไปไกลๆ เข็นได้นะครับนั่งเลยครับนั่งเลย หนังสติ๊กให้หน่อยครับ เดี๋ยวให้เขาเห็นเป้านิดนึงครับพี่ขออนุญาตอยู่ฝั่งนี้นึงครับ เดี๋ยวให้เขาเห็นเป้านิดนึงเอาหนุ่ม
ทำท่าไหนทำท่าไหนทำท่าไหนหนุ่มทำท่าไหน เก็บสายด้วยเก็บสาย
ต้องใช้เขายิงเลย
โอ้โทษที โอเคโอเค
เอาสองลูกขอสองลูก
ขยับขยับไว้ผมก็ขยับไปเรื่อยโอเคเยี่ยม
ไว้ที่ขานะครับ อันนี้ให้เราขออนุญาตขอทางหน่อยครับเดี๋ยวเขาดูหน่อย สมมติเราจะยิงรถสีขาวหรือสีดำเนี่ยนี่ เอาเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ออกเลยครับผมขออนุญาต เรามองไม่ได้ครับ เข็นเร็วหน่อยเข็นเร็วหน่อย พอครับพอครับพอ
ตี ก็ปล่อยมือเนาะก็ปล่อย มือใช่ไหม
เอากี่รอบเอาอีกรอบไหม
ทำท่ายิงเยอะทำท่า
พี่ขอยัดเคลียร์ได้ไหมครับขอโล่งๆนิดนึงนะ เอาเคลียร์ครับเคลียร์เดี๋ยวเชิญเข้ากลับห้อง
อยากขอโทษอะไรไหม